ก็เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะครับผมว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันทุกคน
Baby มอนี่ยู มอนี่ยู โนมอนี่ยูฉันนัดคุณจะป้องคุณจะตุ๊บตุ๊ มอนี่ยู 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 มอนี่ยูจะป้องคุณจะตุ๊บจะตุ๊บ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสอน Y.O. Chit นะครับผมแล้วก็
ซื้อดูนะครับผมเป็นพี่ชาย EP 2นะครับส่วนผมกาแฟนะครับเป็นพี่ชายคนโตของ EP 2นะครับ
ใช่ครับผมก็วันนี้นะผมทุกคนเราจะมา ทำเมนูหนูใช่ไหม
ครับไม่ใช่หนูครับเขาเรียกว่ากบ
<laughs> ไม่ใช่กบอบ
ครับผม
ใช่ครับผมโอเคทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาล่าสัตว์หาล่ากบนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มองอะไรไม่เห็นนะครับผมคือตอนนี้ต้องเอาไฟ
กบครับ มันคือจริงๆมันมืดมากเลยนะครับมองอะไรแทบไม่เห็นนะครับผม
ใช่ครับผม
ถ้าไม่มีไฟฉายเราลำบากมากเลยนะครับเราลำบากมากเลยนะครับถ้าไม่เชื่อดูนะครับจริงๆไม่ได้โกหกครับจริงๆไม่ได้โกหกเลยครับ
ใช่ครับผม ไม่ได้โกหกเลยครับผม ใช่เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมว่าเราจะมาทำเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคน
ไปกันเลยนะครับ
ทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราจะมาทำเมนูของเรากันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ได้เตรียมเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับผมเพื่อที่เราจะมาทำน้ำจิ้มนะครับผมโอเคก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมานึ่งกันเราจะมานึ่งกบนะครับผมเนี่ยทุกคนกบที่เราได้มา โอ้นี่นะครับผม
กบนึ่งนะครับหรือไม่ก็บางคนก็เรียกกบอบนะครับผม
ใช่ครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนึ่งกบแล้วก็เราจะมาทำน้ำจิ้มกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนมา
Y carajo, ellos dicen buenas noches, ellos dicen buenos días para toda gente está en el campo. Y como dice mamá Francisca, hace 500 años que no viene a la tierra.
ทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้ก่อนนะครับผม นี่เราจะมาซอยอันนี้กันก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะมาซอยกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราจะมาทำน้ำจิ้มของเรากันก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะมาทำกบของเรานะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคน มา โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราจะมาเริ่ม อบของเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าเราจะใส่ยังไงนะครับผมเนี่ยทุกคนเราก็จะใส่กบไว้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ที่นี่กบของเราให้หมดกันเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูการใส่กบของเรากันเลยทุกคนมา โอเคทุกคนเมื่อเราใส่กบของเราเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับผมเพื่อที่เรานึ่งกบของเรามันจะได้หอมกรุมกรอบนะครับผมโอเคทุกคนก็นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่วางไว้ที่นี่เลยทุกคนเรามาใส่กันเลยทุกคนมา ทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนเราก็ใส่อะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือตอนนี้เราก็ได้ใส่นี่นะทุกคนเขาเรียกลูกอะไรนะครับผมก็นั่นแหละนะทุกคนก็เพื่อที่มันจะได้หอมขึ้นนะครับผมนี่นะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่เราจะมาปิดฝากันเลยทุกคนเดี๋ยวเรารอจนกว่ามันจะสุกนะทุกคนโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาปิดฝากันเลยนะครับผมเพื่อที่จะรอให้อันนี้มันสุกนะครับผมก็ก่อนที่เราจะมารออันนี้จนกว่ามันจะสุกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำเมนู เราจะมาทำน้ำจิ้มของเรากันก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะมากินกับกบของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยทุกคนมา โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมคือเราว่ากบของเราก็น่าจะสุกกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนว่า ข้างในนี้มันจะเป็นอะไรยังไงนะผมเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนมา
กันนะครับ
ว้าวคือตอนนี้นะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวางไว้ที่นี่กันเลยทุกคนแล้วเราจะมากินกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนมา
นะครับ
โอเคทุกคนก็นี่นะครับผมกบที่เราได้มานะครับผมว้าวสุดยอดเลยครับผมเครื่องปรุงพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทิ้งกันนะครับผมเราจะไม่กินแต่เรามาทาให้กบมันหอมเฉยๆนะครับผม นี่นะทุกคนกบที่เราได้มานะครับผม ว้าวนี่ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยเราจะมาทากันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยทุกคนมาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทากันเลยทุกคนมา
มาครับ
นี่นะครับผม
ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ
ใช่ครับผมนี่นะทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นน่องนะครับผมว้าวนี่นะ นี่คือขานะครับผม ทุกคน นี่
อร่อยแบบสามมิติครับเพื่อน
ใช่ครับผม มันค่อนข้างที่จะอร่อยมากเลยนะครับผม
ใครยังที่ไม่ได้ชิมกับตัวเองนะครับอาจจะไม่รู้นะครับแต่นี่ ของจริงครับอร่อยจริงครับผมไม่ได้โกหกนะครับ
ใช่
อร่อยมากเลยครับ
จริง
อันนี้คือรสชาติมัน ค่อนข้างที่จะเหมือนกบนะครับผม
ใช่ครับหอมนุ่มหวาน
ผม ดู
อร่อยครับ
เหมือนว่าเนื้ออาจจะนุ่มครับแต่ความจริงก็คือ เนื้อมันแน่นครับผมแน่นมากครับ
ครับใช่ครับ
อร่อยแบบสามมิติครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกินแบบตัวนี้ดูให้ดูนะทุกคนอ่ะ นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะครับผมว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันทุกคน นี่นะ
เนื้อมันแน่นมาก
ใช่ครับผม
ใช่ครับท่านผู้ชมอร่อยแบบบอกไม่ถูกเลยครับ
ใช่
อย่าบอกแบบว่าอร่อยแบบสามมิติครับผม
สุดยอด
อร่อยมากครับผม เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกินเนื้อแน่นๆนะครับผม
ฉัน
อ่ะจุกุมานี่
จะปองปี
มานี่
มอนี่โย จะปองปี
มานี่
มอนี่โย จะปองปี
ก็ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกิน พุทรานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเรากินแล้วมันจะเข้ากับน้ำจิ้มอันนี้หรือเปล่านะครับผม มันเข้ากันเลยนะครับทุกคน นะ อร่อยมากนะครับผมนี่
เปรี้ยวหวาน
มะนาวนะครับมะนาว
อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมมาดู
จะปองปี
อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม
ใช่อร่อย
เปรี้ยวๆหวาน
อร่อยครับอร่อยอร่อยแบบสามมิติเลยครับเพื่อน
ใช่ครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมากินมะม่วงบ้างนะครับผม โอเคทุกคนก็เราจะมาชิมน้ำจิ้มกับมะม่วงกันบ้างนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โคตรอร่อยเลยครับผม
ตากล้องครับตากล้องตอนนี้ตากล้องน้ำลายมันไหลกลุกกลุกกลุกเลยครับ
บอกเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องมากินบ้างนะผมก็สำหรับคลิปนี้เราก็ทำเมนูทำมาล่าสัตว์ล่ากบมาทำเมนูอะไรประมาณนี้นะผมถ้าใครที่อยากมาทำถ้าใครที่อยากให้เรามาทำเมนูอะไรอีกก็สามารถเม้นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมเดี๋ยวเราจะมาทำตามที่ ท่านผู้ชมสั่งมานะครับผมโอเคก็สำหรับการมาทำเมนูนี้นะทุกคนก็เราก็ทำประมาณนี้นะผมถ้าใครที่อยากให้เรามาทำคลิปอะไรต่อก็สามารถเม้นมาได้นะครับผมประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Y.O. Chit กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็คงมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กินครับ กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม ครับผม
Y.O. Chit นะทุกคน
เดี๋ยวชิดครับ
ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับ